สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมาก มาเจาะลึกกันนะคะ เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับแนวข้อสอบวัดผลปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน รหัสคสองหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ของน้องๆ ชั้นม .หนึ่ง ค่ะ เอ่อข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเป็นของโรงเรียนอุทัยวิทยาคม จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ข้อสอบชุดนี้คะแนนรวม สามสิบ คะแนนค่ะ แล้วก็ให้เวลาทำหนึ่งชั่วโมงเต็ม เราจะมาลองดูกันค่ะว่า โครงสร้างข้อสอบเขาเป็นยังไงบ้าง
ครับ การได้เห็นภาพรวมแบบนี้ก่อนก็ดีเลยนะครับ จะได้รู้ว่าข้อสอบแต่ละส่วนเน้นอะไรบ้าง เป็นข้อมูลสำคัญเลยครับ ช่วยให้พอเห็นแนวทางได้
ใช่ค่ะ เหมือนมีแผนที่ก่อนเข้าห้องสอบเนอะ
ประมาณนั้นเลยครับผม
งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องที่ตอนแรกกันเลยค่ะ ตอนที่ หนึ่ง เป็นแบบเลือกคำตอบหรือที่เรียกว่าปรนัย มีตั้ง สามสิบ ข้อแน่แต่ว่าคิดเป็น สิบห้า คะแนน
เอาครับ แสดงว่าข้อละ ศูนย์จุดห้า คะแนน
ใช่ค่ะ ข้อละครึ่งคะแนนเอง ดูเหมือนส่วนนี้จะเน้นวัดความเข้าใจพื้นฐานกว้างๆเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ตอนแรกนี่เหมือนการปูพื้นฐานความเข้าใจโดยรวมก่อน ทดสอบหลักการสำคัญสำคัญที่เรียนมาในเทอมแรกนี่แหละครับ ถ้าดูจากหัวข้อที่ครอบคลุมนะครับ ก็จะเน้นไปที่เอ่ออย่างแรกเลยคือ การบวกลบคูณหารจำนวนเต็ม อันนี้พื้นฐานสุดๆเลย ทั้งจำนวนเต็มบวก เต็มลบ ต้องคล่องเลยครับ
อือฮึหัวใจหลักเลยนะคะ
ครับผม แล้วก็มีความเข้าใจเรื่องสมบัติของจำนวนเต็ม อันนี้ก็สำคัญนะครับ อย่างพวกสมบัติการเปลี่ยงหมู่ สมบัติการแจกแจง
อ๋อ ที่แบบช่วยให้คิดเลขง่ายขึ้นเร็วขึ้น
ถูกต้องครับ อย่างสมบัติการแจกแจงนี่ช่วยในการคูณกระจายเข้าไปในวงเล็บได้
ค่ะค่ะ
แล้วก็มีเรื่องลำดับการดำเนินการทางคณิตศาสตร์
อันนี้ที่ต้องดูว่าทำคูณหารก่อนบวกลบ หรือทำในวงเล็บก่อนอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ผิดลำดับนี่คำตอบเปลี่ยนเลยนะครับ ต้องระวังมากๆ ครับแล้วก็มีเรื่องเลขยกกำลัง
เลขยกกำลัง
ตั้งแต่พื้นฐานเลยครับว่าอะไรคือฐานอะไรคือเลขชี้กำลัง การหาค่าเลขยกกำลังง่าย ๆ แล้วก็เอ่อการนำสมบัติเบื้องต้นไปใช้ เช่น การคูณการหารเลขยกกำลังที่ฐานเหมือนกัน
อ๋อ ที่ว่าคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวก หารกันเอามาลบ
ใช่ครับ สมบัติพื้นฐานพวกนั้นเลย ยังไม่หมดนะครับ ยังรวมไปถึงเรื่องทศนิยมด้วย ทั้งการคูณ การหาร แล้วก็หลักการตั้งหารที่ต้องแม่นเรื่องจุดทศนิยม
ค่ะ ตำแหน่งจุดนี่พลาดไม่ได้เลย
ครับผม แล้วก็มีเรื่องเศษส่วน การเปรียบเทียบเศษส่วน การบวกเศษส่วนเบื้องต้น
อือฮึ
สุดท้ายที่เห็นในส่วนนี้นะครับ คือสัญกรณ์วิทยาศาสตร์
อ๋อ ที่เขียนเลข เยอะๆ หรือน้อยๆ ให้อยู่ในรูป a คูณสิบยกกำลัง n
ใช่ครับ ทั้งเข้าใจความหมาย แล้วก็เปลี่ยนจำนวนไปมาให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ได้
โห ฟังดูแล้วตอนแรกนี่คือเก็บเนื้อหาหลักๆ เกือบหมดเทอมเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ เป็นการวัดความเข้าใจภาพรวมจริง
แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจในคำชี้แจงค่ะ นอกเหนือจากตัวเลือกกขคงที่เราคุ้นเคยแล้ว เขามีตัวเลือกจอด้วยที่บอกว่าไม่มีคำตอบที่ถูกต้อง อันนี้ดูท้าทายขึ้นนะคะ
อ๋อ ประเด็นนี้ก็น่าสนใจครับ การมีตัวเลือกจอแบบนี้ มันเหมือนเป็นสัญญาณบอกว่านักเรียนต้องคำนวณให้ได้คำตอบที่แม่นยำจริง ๆ นะ จะมาเดาๆจากตัวเลือกหรือตัดช้อยส์ที่ไม่น่าใช่ออกไปอาจจะยากขึ้น
คือถ้าคิดเลขออกมาแล้วไม่ตรงกับกถึงงอเลย ก็ต้องมั่นใจในคำตอบตัวเองแล้วไปเลือกจอ
ใช่ครับ มันวัดความมั่นใจ วัดความรอบคอบในการคำนวณเป็นในตัวเลย เพราะถ้าเราคิดผิดเอง แต่ดันไปตรงกับตัวเลือกกขคงอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเราคิดถูกและมันไม่มีในตัวเลือกจริง ๆ ก็ต้องกล้าเลือกจอครับ
อืม แสดงว่าแค่จำหลักการได้อาจไม่พอต้องคำนวณเป๊ะจริง ๆ
ถูกต้องครับ ลดโอกาสตอบถูกเพราะเดาได้น้อยลงเลย
ความรอบคอบสำคัญมากจริง ๆ ค่ะสำหรับตอนนี้
ครับผม
ทีนี้พอผ่านด่านปรนัยไปแล้วมาถึงตอนที่ สอง ค่ะ เป็นแบบเติมคำตอบ มี สิบ ข้อ ข้อละ หนึ่ง คะแนน รวมเป็น สิบ คะแนน ตอนนี้ความท้าทายเปลี่ยนไปอีกแบบเลยนะคะ เขาเน้นวัดอะไรเป็นพิเศษคะ
ถ้ามองต่อเนื่องกันนะครับ ตอนที่ สอง นี่เหมือนยกระดับความต้องการเรื่องความแม่นยำขึ้นไปอีก เพราะว่าไม่มีตัวเลือกให้เห็นแล้ว
ใช่ค่ะ ต้องหาคำตอบเองล้วนๆ
ครับ ต้องหาคำตอบสุดท้ายด้วยตัวเองแล้วก็เติมลงไปเลย จากหัวข้อที่เห็นเห็นนะครับ ก็ดูเหมือนจะเน้นไปที่การคำนวณที่อาจจะซับซ้อนขึ้นนิดหน่อยครับ อาจจะมีการผสมผสานการดำเนินการหลาย ๆ อย่างในข้อเดียว การจัดการกับวงเล็บ ซ้อนวงเล็บอะไรทำนองนั้นครับ
อือฮึ
แล้วก็มีการเรียงลำดับจำนวนครับ อาจจะมีทั้งจำนวนเต็ม ทศนิยม ค่าบวกค่าลบปนกันมา แล้วให้เรียงลำดับ
อ๋อ จากน้อยไปมากหรือมากไปน้อย
ใช่ครับ ตรงนี้ต้องดูทั้งค่าสัมบูรณ์และเครื่องหมายดีๆ เลย แล้วก็มีการดำเนินการเกี่ยวกับเศษส่วนที่อาจจะเริ่มมีโจทย์ปัญหาเข้ามาบ้างแล้ว
มีโจทย์ปัญหาด้วย
ครับ เป็นโจทย์ปัญหาแบบง่าย ๆ นะครับ อาจจะเป็นการคูณหรือการบวกเศษส่วน แล้วก็การหาค่าเลขยกกำลัง ที่อาจจะซับซ้อนขึ้นเล็กน้อย เช่น ฐานะจะเป็นลบหรือเลขชี้กำลังเป็นศูนย์
ค่ะ
และที่สำคัญเลยคือการบวกและการหารทศนิยมครับ ที่โจทย์อาจจะระบุมาชัดเจนเลยว่าต้องการคำตอบเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง
อ๋อ อันนี้ต้องระวังเรื่องการปัดเศษด้วยสินะคะ
ใช่ครับ ต้องปัดให้ถูกหลักการด้วย พลาดตำแหน่งเดียวคือผิดเลย
โห ตอนนี้นี่เหมือนว่าทักษะการคิดเลขล้วนๆเลย ไม่มีช้อยให้พอเดาทาง ต้องมั่นใจในคำตอบแล้วก็ต้องดูรูปแบบคำตอบที่โจทย์สั่งด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วการที่เริ่มมีโจทย์ปัญหาเข้ามา แม้จะเป็นโจทย์ง่าย ๆนะครับ มันก็เป็นการฝึกให้เราขยับจากการแค่ทำตามคำสั่ง ไปสู่การตีความสถานการณ์ แล้วก็แปลงออกมาเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์
อ๋อ ต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อน แล้วค่อยคิดเลข
ครับ เป็นทักษะการประยุกต์ใช้ที่สำคัญเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ครบวงจรจริง ๆ ทั้งตีความทั้งคำนวณ
นั่นแหละครับ หัวใจของส่วนนี้เลย
เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ตอนที่ สามจุดสี่ มีแค่ สอง ข้อเอง แต่คะแนนตั้ง ห้า คะแนนแน่
ครับ ข้อละ สองจุดห้า คะแนนเลยทีเดียว
แถมยังต้องแสดงวิธีทำโดยละเอียดด้วย อันนี้ดูจะเน้นคนละอย่างกับ สอง ตอนแรกเลยนะคะ
ใช่ครับ ตอนนี้เปลี่ยนโฟกัสชัดเจนเลย จากที่ดูแค่คำตอบสุดท้ายในตอนที่ สอง มาเป็นการดูกระบวนการคิด
กระบวนการคิด
ครับ แล้วก็วิธีการสื่อสารทางคณิตศาสตร์ออกมา ว่าเป็นขั้นตอนมีเหตุผลไหม การให้คะแนนเนี่ยเขาจะไม่ได้ดูแค่ว่าตอบถูกหรือผิด แต่จะดูไปถึงวิธีทำขั้นตอนที่แสดงออกมาด้วย ว่ามันสมเหตุสมผลถูกหลักการหรือเปล่า
อ๋อ
จากข้อมูลที่เห็นนะครับ เนื้อหาที่เอามาออกในส่วนแสดงวิธีทำเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการบวกลบทศนิยมที่มีทั้งค่าบวกค่าลบปนกัน
อ้าว เรื่องเดียวกับที่เจอในตอนเติมคำเลยนี่คะ
ใช่ครับ อาจจะเป็นเรื่องเดียวกัน แต่คราวนี้ต้องแสดงให้เห็นเลยว่า ตั้งหลักตรงไหม จัดการเครื่องหมายยังไง มีการทดการยืมถูกต้องไหม
ค่ะค่ะ ต้องโชว์สเต็ป
ครับผม แล้วก็อีกข้อจะเป็นการดำเนินการเกี่ยวกับเลขยกกำลัง อาจจะต้องใช้สมบัติที่ซับซ้อนขึ้น หรือมีหลายขั้นตอนหน่อย แล้วก็ต้องแสดงให้เห็นว่า แต่ละขั้นตอนที่ทำไปเนี่ยใช้หลักการหรือสมบัติอะไรมาอ้างอิง
อย่างนี้นี่เอง คือการอธิบายที่มาที่ไปของคำตอบสำคัญพอๆกับคำตอบเลย ถ้าตอบถูกแต่วิธีทำดูแปลกๆ ข้ามขั้นตอนหรือเขียนไม่เคลียร์ ก็อาจจะได้คะแนนเต็ม
ตรงประเด็นนั้นเลยครับ มันคือการวัดความสามารถในการสื่อสารความคิดทางคณิตศาสตร์ของเรา ให้คนอื่นเข้าใจได้อย่างเป็นระบบ ซึ่งทักษะนี้สำคัญมากนะครับ เวลาเรียนสูงขึ้นไป ที่ต้องมีการพิสูจน์หรืออธิบายอะไรที่มันซับซ้อนมาก
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนสองตอนแรกดูผลลัพธ์ที่ปลายทาง ส่วนตอนสุดท้ายนี่มาดูเส้นทางที่เดินไปสู่ผลลัพธ์นั้น ว่าเดินมาถูกทางไหม และอธิบายทางนั้นได้หรือเปล่า
ๆ ครับ เป็นการเปรียบเทียบที่ชัดเจนดีครับ
ทีนี้นอกจากเรื่องเนื้อหาในแต่ละตอนแล้วนะคะ ยังมีคำชี้แจงทั่วไปอื่น ๆ ที่น่าสนใจด้วย อย่างเรื่องการกรอกรายละเอียดในกระดาษคำตอบให้ถูกต้องชัดเจน แล้วก็เรื่องห้ามทุจริต อันนี้ก็เป็นมาตรฐานปกติอยู่แล้วเนาะ
ครับ เรื่องพื้นฐานแต่ก็สำคัญมากนะครับ การทำตามคำชี้แจงพวกนี้ก็สะท้อนความใส่ใจ ความรับผิดชอบของเราได้ กรอกอะไรผิดพลาดไปนิดเดียวอาจจะมีผลได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกข้อที่เขาเน้นย้ำเลยคือ ห้ามนำเครื่องคำนวณทุกชนิดเข้าห้องสอบ
อ๋อ อันนี้ชัดเจนเลยครับ ประเด็นนี้ตอกย้ำเจตนาของข้อสอบชุดนี้ได้ดีมาก การห้ามใช้เครื่องคิดเลข มันเหมือนการบังคับไกลๆ ให้เราต้องกลับไปใช้ทักษะการคิดคำนวณพื้นฐานด้วยตัวเองจริงๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นบวกลบคูณหารจำนวนเต็ม ทศนิยม เศษส่วน หรือเลขยกกำลัง มันวัดว่าเราเข้าใจกลไกของตัวเลขและการดำเนินการต่างๆ จริง ๆ แค่ไหน
เหมือนกลับไปสู่เบสิกเลยนะคะ ว่าเราเข้าใจภาษาของคณิตศาสตร์จริง ๆ ก่อนที่จะไปพึ่งเครื่องทุ่นแรงอย่างเครื่องคิดเลข
ใช่เลยครับ เป็นการวัดความคล่องแคล่ว ความแม่นยำในทักษะที่เป็นรากฐานสำคัญ ก่อนที่เราจะไปต่อยอดใช้เครื่องมือช่วย ในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนขึ้นในอนาคตครับ
เอาละค่ะ เราก็ได้สำรวจโครงสร้างแล้วก็ลักษณะของแนวข้อสอบคณิตศาสตร์ม .หนึ่ง เทอม หนึ่ง ชุดนี้กันไปพอสมควรแล้วนะคะ จะเห็นว่าเป็นการวัดผลที่ค่อนข้างรอบด้านเลยทีเดียว ตั้งแต่ความเข้าใจหลักการพื้นฐานกว้างๆผ่านข้อสอบปรนัย การวัดความแม่นยำในการคำนวณ การประยุกต์เบื้องต้น ผ่านข้อสอบเติมคำ แล้วก็การวัดกระบวนการคิด การสื่อสารผ่านข้อสอบอัตนัย
ครับ การได้เห็นภาพรวมแบบนี้ ถึงจะไม่ได้เห็นตัวข้อสอบจริง ๆ นะครับ แต่ก็ช่วยให้เราพอจะวางแผนเตรียมตัวได้ดีขึ้น รู้ว่าควรจะไปเน้นทบทวนเรื่องไหน หรือฝึกทักษะด้านไหนเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ บางคนอาจจะหลักการแม่น แต่คิดเลขผิดบ่อย ก็ต้องไปเน้นฝึกทำโจทย์เยอะ
ครับ หรือบางคนคิดเลขเร็ว แต่เขียนอธิบายไม่เป็น ก็ต้องไปฝึกเขียนแสดงวิธีทำ
ๆ การรู้สัดส่วนคะแนนแล้วก็สิ่งที่แต่ละตอนเน้นวัด ก็ช่วยให้เราจัดลำดับความสำคัญในการทบทวนได้ด้วย
แน่นอนครับ หรือแม้แต่การบริหารเวลาในห้องสอบเองก็สำคัญ
จริงด้วยค่ะ
การเตรียมตัวโดยมีข้อมูลย่อมดีกว่าเตรียมตัวแบบไม่มีทิศทางอยู่แล้วครับ
ค่ะ มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะคะ การที่เราได้มองทะลุโครงสร้างข้อสอบแบบนี้ รู้ว่าเขาอยากวัดอะไรด้วยคำถามแบบไหน มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราเตรียมตัวสอบ ไปจากการแค่อ่านเนื้อหาตามบทเรียนเฉยๆ ยังไงบ้างคะ การที่เรารู้กติกาของสนามสอบแบบนี้ มันทำให้เราต้องวางกลยุทธ์ในการอ่าน หรือการฝึกซ้อมต่างไปจากเดิมไหม ลองเก็บไปคิดกันต่อดูนะคะ ว่าการรู้โครงสร้างแบบนี้มันส่งผลต่อวิธีเตรียมตัวของเรายังไงได้บ้างค่ะ